คุณครับเดี๋ยวจะพาไปชิมเมนูจากชาวสวนอีกหนึ่งเมนูครับที่ไม่ได้มีกินได้ทุกที่นะครับแล้วก็ไม่ได้มีกินกันทุกฤดูกาลครับเพราะมันเกิดจากเมนูที่ชาวสวนเป็นเมนูจากเห็ดตอยางอ่า
เออ
ไม่คุ้นละสิเห็ดตอยางมันเป็นยังไงเอ่ยมันจะเป็นตอหรือมันจะเป็นยางกัน
ไม่คุ้น <laughs> เห็ดตอยาง นั่นน่ะสิ
นะครับนี่เห็ดตอยางไปแบบนี้คุณ
ค่ะ
ออกดอกบานรอบต้นต้นยางพารานั่นเอง
อืม
หลังถูกโค่นไปแล้วครับโค่นไปแล้วใช่ไหมก็ยังเหลือตอตออยู่แบบนี้
ใช่
มันก็เลยเกิดเห็ดนี่ขึ้นมากลายเป็นอาหารชิ้นเลิศของชาวสวนนะครับที่นำไปปรุงเมนูอาหารได้แบบอร่อยอร่อยทุกอย่างเลยคุณ
นั่นไง
ค่อยๆผ่า
ค่อยๆผ่า
ค่อยๆเก็บ ค่อยๆเด็ดออกไป
เออ
นะจ๊ะ
อะไรแบบนี้
แล้วก็เหลือพื้นที่เอาไว้เดี๋ยวฉันจะขึ้นให้เธอใหม่ นี่มันเป็นแบบนี้
อืม ค่ะ
คุณระย่อมกะยุตานะครับชาวอำเภอเขาสมิงจังหวัดตราดเขาบอกว่าเพิ่งโค่นต้นยางไปก่อนที่จะปลูกทุเรียนนะครับ ไม่นานมันก็เกิดเห็ดรอบตอยาเอ่อรอบตอยางแบบเนี้ย
ใช่
นะครับแล้วก็เก็บไปปรุงอาหารที่คุณเนี่ยโคลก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 เข้าไปตำน้ำพริกแล้ว
ค่ะ
มันอร่อยทุกเมนูเลยนะไม่ว่าจะเป็นต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยด้วยเห็ดตอยาง
อืม ค่ะ
เป็นแบบนี้
<laughs> เออ ใช่ใช่
เออมีเมนูโปรดด้วยนะเมนูโปรดของเขาก็คืออะไรแป้ง
ค่ะ ผัดกะเพราเห็ดตอยางสิคะใช่ไหมคุณพ่อและมีอีกไหม
ใช่ มีที่โขลกเมื่อกี้เนี่ยก็คือแกงเลียงชะอมเห็ดตอยางกินกับข้าวสวยร้อนๆนะฮะอืม
มีอะไรบ้าง อ่า อร่อย
ใช่
อร่อยจนลืมอิ่มไปเลยทีเดียวเชียวล่ะ
แล้วมันก็ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพด้วยอย่างที่บอกเอาไว้เนาะเราไม่ค่อยได้เจอ
ใช่ อืม
มันคล้ายๆกับเห็ดอะไร
เห็ดตอยาง
เห็ดเห็ดอะไรที่ขึ้นกับเนี่ย เห็ดหลินจือน้องฝิ่นบอกเห็ดหลินจือบ้าไปแล้ว
<laughs> เอาเห็ดนางฟ้าเหรอเห็ดนางฟ้าหรือเปล่า
ไม่ใช่ครับ เหมือนเหมือนเหมือนเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าอะไรอย่างนี้นะครับแต่มันคือเห็ดตอยาง
คล้ายๆใช่
ส่งมาให้กินบ้างได้ไหม อ้าว
พออีกแล้วอ้าวใครที่ชอบข้าวหมกไก่แบบคุณพ่อของหนูต้องไม่พลาดเลยค่ะ
หนูรู้ได้ยังไงลูก
สำหรับร้านนี้ รู้สิคุณพ่อใส่เสื้อสีเหลืองมาเลยรู้เลยคุณพ่อชอบข้าวหมกไก่
โอ้ตีมข้าวหมกไก่
<laughs> วันนี้แต่งตัวเป็นธีมข้าวหมกไก่
ใช่ ตายแล้วใช่ใช่ใช่ลูก
ดีอะ
โอ้ใช่
ใช่ทอดขมิ้น
อะไรนะลูก
อะไรนะ
ปลาปลาทอดขมิ้น
อะไรนะปลาทอดขมิ้นเอ่อปลาทอดขมิ้นเออ
อ๋อตีมปลาทอดขมิ้นลูกได้ได้ได้พอใส่มาพร้อมทอดพ่อได้เลยลูกอืมช่างคิดนะ
ใช่ได้ได้ปะ เออ ใช่ อะไรแบบนี้อ่ะไปกันนะคะข้าวหมกไก่ต้องไม่พลาดเลยค่ะร้านนี้เพราะว่าเขาได้นำสูตรต้นตำรับนะคะจากหาดใหญ่มาขายดีที่กรุงเทพนั่นเองนี่ไงสีเหมือนชุดของคุณพ่อเลยถ้ากินปั๊บเข้าธีมเลยคุณพ่อข้าวหมกไก่นาดานะคะร้านขายดีมากๆเลยที่ตลาดนัดย่านสุขุมวิทเขาการันตีความอร่อย
เออเออเออดีอร่อยน่ากินลูก
จากลูกค้าที่มารอคิวนั่นเองนะคะคุณปุ้ยค่ะคุณปุ้ยเจ้าของร้านเขาบอกว่าช่วงที่เขาเข้ากรุงเทพนะคะใหม่ๆเลยเริ่มจากขายไก่ทอดแต่ว่ายอดขายอะสิยอดขายมันไม่ปังเลยเพราะว่าคู่แข่งอะเยอะเขาก็เลยได้นำสูตรข้าวหมกไก่นะคะจากหาดใหญ่บ้านเกิดนี่แหละมาทำขายทีเด็ดของเขาเลยก็คืออยู่ที่ข้าวเหลืองค่ะข้าวเหลืองสวยด้วยเครื่องเทศสูตรเฉพาาะอร่อยคู่กับไก่ต้มหรือว่าไก่ทอดของเขาเห็นไหมล่ะมองเสื้อตัวเอง
นี่
<laughs> สีเดียวกันเลยบอกแล้วส่วนน้ำจิ้มแล้วก็หอมเจียวนะคะเด็ดยังไงไปฟังจากเจ้าของร้านพร้อมกันนะคะ
ตอนนั้นอยู่ใต้ไม่มีงานจะทำก็เลยเออขึ้นมาตั้งใจทีแรกตั้งใจกะจะมาขายไก่ทอดอย่างเดียวทีนี้ก็เออเห็นเขาขายกันเยอะก็เลยลองเป็นข้าวหมกไก่ดีกว่า
ความแตกต่างของเราคืออะไรคะ
หอมเจียวแล้วก็น้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ
เป็นน้ำจิ้มยังไงบ้าง
น้ำจิ้มมันมีเป็นน้ำส้มน้ำจิ้มมันเป็นน้ำจิ้มแดงมันไม่ใช่น้ำจิ้มเขียวเหมือนกรุงเทพค่ะอันนี้เป็นสูตรทางใต้โดยตรง
ใช่ใช่ก็คือเป็นพริกแดง
ใช่ค่ะมีเปรี้ยวหวานเค็มค่ะ
น่ะ
นี่เลยนะคะจากวันนั้นจนถึงวันนี้เขาก็ขายมานานกว่า สิบห้า ปีแล้วล่ะวันที่ขายดีที่สุดเขาจะใช้ไก่ หนึ่งร้อย กิโลเลยสำหรับราคานะคะก็จะเริ่มต้นที่ ห้าสิบ บาทเท่านั้นแวะไปอุดหนุนกันได้เลยนะคะโอ้โหตักคำใหญ่มาก <laughs> ช่วงจันทร์ถึงศุกร์ค่ะขายช่วง สิบเอ็ด โมงจนถึงบ่ายสองที่ตลาดปาวานซอยสุขุมวิท สิบหก นะคะเขตคลองเตยกรุงเทพนั่นเองส่วนวันเสาร์อาทิตย์นะคะก็จะเจอกันตอนช่วง เจ็ดโมงเช้าถึง สิบเอ็ด โมงที่ตลาดดินแดงซอยประชาสงเคราะห์ สิบเอ็ด นะคะเขตดินแดงกรุงเทพนั่นเองค่ะ
ครับ